พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ภาวะปัจจุบันมีอะไรซึ่งตลาดหลักทรัพย์กลต.ก็ตามคปภ.ก็ตามออกมาเพื่อดูแล เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันเราหารือและกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาตลาดทุนไทยนี่คือเรื่องที่สองผมขอเอ่อพูดของเรื่องที่สองก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องแรกการที่จะพัฒนาตัวตลาดทุนเองให้ตลาดทุนเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนเพิ่มระดับขีดความสามารถของเศรษฐกิจไทยนะครับให้ตอบโจทย์การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในเวทีสากลพันธกิจเป็นเช่นนี้เราก็โฟกัสไปเลยว่าตลาดทุนมีแผนงานในด้านใดบ้างนะครับในด้านหลักก็คือการยกระดับการเข้าถึงตลาดทุนของประชาชนทั่วไปนะครับเน้นว่าประชาชนทั่วไปในวงกว้างขึ้นกว่าที่เคยทำและแน่นอนผู้ประกอบการที่จะเข้ามาระดมทุนลงไปถึงสตาร์ทอัพนะครับตอนนี้ตลาดตอนนี้มีตลาดใหญ่ตลาดรอง เอ็ม เอ ไอ เอส เอ็ม อี จะขยายความว่าเราจะลงไปถึงสตาร์ทอัพและเริ่มทำได้เมื่อไหร่การเข้าถึงนะครับข้อสองแข่งได้ระบบตลาดทุนเราทั้ง ตลาด หุ้นนะครับตลาดหลักทรัพย์ตลาดตราสารหนี้ทั้งหลายทั้งปวงต้องสามารถที่จะแข่งขันได้ในระดับสากลสามารถที่จะเชื่อมโยงตลาดอื่นๆในโลกได้ก็เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นตลาดแนวหน้าอย่างน้อยในภูมิภาคนี้ได้นี่ก็เป็นแนวทางการพัฒนาตลาดทุนภายใต้แผนการพัฒนาตลาดทุนปัจจุบันซึ่งเป็นฉบับที่สามวันนี้เรามาซักซ้อมกันว่าในฉบับที่สามนี้เราจะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้อย่างไรขับเคลื่อนอย่างไรนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเข้าถึงในวงกว้างอันนี้เนี่ยเราจะเน้นการสนับสนุนให้ประชาชนโดยทั่วไปตั้งแต่ระดับฐานรากเนี่ยเข้าถึงองค์ความรู้ความเข้าใจทักษะในเรื่องของการบริหารการเงินซึ่งรวมถึงตลาดทุนเราพูดกันมากในเรื่องของเนี่ยแหละครับความเข้าใจทักษะในเรื่องของการบริหารการเงินการลงทุนหรือที่เรียกว่า financial literacy นั้นวันนี้ภายใต้แผนการพัฒนาตลาดทุนเนี่ยผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งตลาดหลักทรัพย์กลต.คปภ.ธนาคารแห่งประเทศไทยเราจะมาร่วมกันทั้งเครดิตบูโรมาร่วมกันยกแผนการดำเนินการในเรื่องของโครงการเสริมทักษะหรือ financial literacy นี้เราจะลงไปถึงระดับชุมชนนี่ไม่ได้พูดถึงชุมชนเมืองเท่านั้นแต่พูดถึงประชาชนทั่วไปในระดับชุมชนในรูปแบบที่เหมาะสมเอาในเชิงปฏิบัติเป็นหลักเช่นการบริหารการเงินในระดับชุมชนครอบครัวมีการรวมตัวกันในหลายที่เป็นสถาบันการเงินชุมชนเราควรจะเข้าไป เสริมเขาอย่างไรในขณะที่เขาโตขึ้นมีหลายระดับวันนี้มีการระดมทุนในระดับชุมชนสร้างโรงงานแปรรูปแปรรูปยางพาราของตัวเองนะครับไปได้ดีแต่ถ้าจะไปต่อไปต้องมีความยั่งยืนมั่นคงรู้ว่าจะกู้เงินอย่างไรถึงจะพอเหมาะพอสมระดมทุนอย่างไรแล้วไปอีกขั้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะ จากอยู่ในต่างจังหวัดมันเราจะไปที่ต้นทางนะครับโครงการนี้ไปที่ต้นทางตลาดทุนก็จะดูแลในส่วนของความรู้ความเข้าใจทักษะตลาดทุนออกไปในพื้นที่เอาตามความเหมาะสมนะไม่ใช่ไปยัดเยียดให้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางแผนคอนเทนต์หรือสาระ ที่เหมาะนั่นเรื่องหนึ่งนะครับคอนเทนต์สาระเรื่องที่สองเข้าถึงอย่างไร ในส่วนนี้เราจะใช้โครงข่ายเครือข่ายของสถาบันการเงินของรัฐโดยเฉพาะธกสและออมสินรวมถึงกรุงไทยธปวมาช่วยกันเป็นหลักและคลังจังหวัดวันนี้คลังจังหวัดจะทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาด้วยนอกเหนือจากเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับผู้ว่าราชการแล้วเราจะลงไปทำเรื่องพวกนี้มันเข้าถึงได้แน่นอน ตลาดหลักทรัพย์กับคปภ ทั้งหลายมาร่วมใช้เครือข่ายด้วยกันให้เข้าถึงแต่ละหน่วยงานนี้เขามีโครงการอยู่แล้วนะนี่ไม่ได้เริ่มจากศูนย์มันจะทำได้เร็วนะครับมีโครงการอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้เราจะมาเชื่อมโยงโครงการเหล่านี้ นะครับเชื่อมโยงโครงการเหล่านี้แบบบูรณาการเชิงปฏิบัติจริงๆแล้วลงให้ถึงปภเองความรู้เรื่องประกันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาชนทั่วไปในวันนี้และประกันภัยตลาดประกันใหญ่ขึ้นทุกทีจำเป็นต้องมีการเสริมทักษะให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนซึ่งก็จะเป็นตอบโจทย์หลายอย่างด้วยการออมระยะยาวทำยังไงเหรอลงทุนเป็นอย่างนี้นะการก่อหนี้ที่เหมาะสมก่อได้แต่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับเป็นต้นนี่คือเป็นงานโครงการอันแรกที่จะขับเคลื่อนการเข้าถึงอย่างที่ผมเรียนการเข้าถึงพออันนี้จากพื้นที่ในตัววงกว้างปุ๊บไม่ระดับหนึ่งจะมีโครงการพัฒนาคนตัวเล็ก เอส เอ็ม อี อันนี้ขึ้นมาแล้วผู้ประกอบการ ที่เรียกว่าได้ทำธุรกิจอยู่ยังอาจจะยังไม่มีความพร้อมเข้าตลาดแต่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลาดหลักทรัพย์เพราะทางกลตสภาตลาดทุนไทยไปเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเขาจะร่วมกันทำโครงการต่อเนื่องทำโครงการเป็นแพลตฟอร์มต่อเนื่องที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนการพัฒนาของคนตัวเล็ก เอส เอ็ม อี เหล่านี้เริ่มตั้งแต่เข้าไปช่วยในการทำความเข้าใจการใช้ระบบบัญชีสมัยใหม่มันมีแอปพลิเคชันเยอะแยะระบบการบริหารระบบการจัดการสินค้าคงคลังทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงจะใช้ทั้งมีแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับแล้วก็ในการที่จะจัดอบรมเชิงปฏิบัตินี่ต่อยอดขึ้นมาแล้วอันแรกนะเข้าถึงจากวงกว้างฐานผมลืมไปวงกว้างฐานเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราจะทำด้วยก็คือก็จะสนับสนุนการให้ความรู้ความเข้าใจสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการแผนการเงินการลงทุนตั้งแต่ในระดับการศึกษาชั้นต้นนั้นผมก็จะไปหารือกับทางกระทรวงศึกษา โยงมาถึงกระทรวงอว ในเรื่องนี้ว่าสามารถที่จะบรรจุเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยลงไปด้วยได้ไหม ซึ่งหลายประเทศเริ่มทำแล้ว ความเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวนี้การลงทุนเนี่ยของ คนสมัยใหม่เนี่ยเขาเริ่มเร็วนะครับเขาเริ่มกันเร็ว ยิ่งเข้าถึงตลาดได้ง่ายเขาก็ยิ่งเริ่มเร็ว ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราสามารถที่จะ มีเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในหลักสูตรได้ นี่คือส่วนแรกนะครับ ต่อยอดมาถึง เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กพัฒนาไป แล้วก็ต่อยอดมาอีกเพื่อให้สามารถที่จะเข้าถึงตลาดได้เนี่ยก็จะมีโครงการนี้เคยเรียนไปแล้วนะครับ โครงการผมเรียกง่ายๆนะภาษาง่ายกระดานที่สามกระดานตลาดหุ้นที่สามสำหรับสตาร์ทอัพโดยเฉพาะ อันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลตหลักทรัพย์นะครับกลตทุนช่วยกันทำอยู่กลตก็จะทำเกณฑ์ออกมา อันนี้นี่คาดว่าอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย ก็คงต้องต้นปีหน้าไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยตลาดนี้ก็จะพร้อมที่จะเปิดดำเนินการในระดับขณะนี้ก็ช่วยกันสื่อสารสร้างทักษะให้สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี รายเล็กที่จะมาใช้อันนี้ เพราะฉะนั้นหน้าตาของตลาดนี้จะไม่เหมือนตลาดเซ็ตไม่เหมือนตลาด เอ็น เอ ไอ วิธีการเทรดกระบวนการไม่เหมือนกันนะ นะครับ เดี๋ยวมีคำถามเดี๋ยว ท่านทั้งหลายชี้แจงได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นปีหน้าเราคาดว่าต้นปีหน้าจะเริ่มให้มี listing ในตลาดนี้ได้ ขณะนี้ก็เตรียมการตลาดอย่างนี้เนี่ยในต่างประเทศผมได้รับทราบว่าทางตลาดทราบว่าก็มีอยู่แล้วนะเช่นที่สิงคโปร์หรืออินโดนีเซียทำตัวเหมือนเป็น incubator ด้วย คือตัวบ่มเพาะสตาร์ทอัพไปในตัว ซึ่งเราสามารถที่จะไปเชื่อมโยงนะครับกับหน่วยงานอื่นได้ InnoSpace ที่จะตั้งขึ้นมาเหล่านี้เนี่ยเพื่อช่วยกันบ่มเพาะ แต่อันนี้บ่มเพาะเพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุน ในรูปแบบที่เหมาะสมกับสตาร์ทอัพ มีผู้ลงทุนที่สนใจที่เหมาะสมมาดูได้มาเจอกันได้ นี่ก็เป็นแผนงานในส่วนของการเข้าถึงนะครับส่งเสริมการเข้าถึงของประชาชนผู้ลงทุน แล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการตั้งแต่รายเล็กขึ้นไป นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะทำเรื่องที่สองสำคัญมากนะครับ นี่คือเกี่ยวกับการสร้างขีดความสามารถของตลาดทุนไทยให้แข่งขันได้ ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะร่วมกันพัฒนาสร้างโครงข่ายพื้นฐานสำหรับรองรับการทำงานของตลาดทุน trading ทั้งหลายทั้งปวงการซื้อขายเป็น digital infrastructure เต็มรูปแบบสำหรับตลาดทุนเชื่อมโยงหมดเช่นให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะออกหลักทรัพย์ได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำเพราะใช้ระบบดิจิตอลโครงข่ายดิจิตอลในการส่งผ่านข้อมูลระหว่างกลตกับตลาดกับผู้ประกอบการผู้ที่จะออกหุ้นอะไรก็ตามข้อสองในการให้บริการกับผู้ลงทุนคล่องตัวขึ้นผ่านระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลออนไลน์ข้อสามให้เข้าถึงง่ายทั้งตลาดแรกนะครับคือออกออกหลักทรัพย์ใหม่แล้วก็ตลาดรองคือการเข้ามาเทรดที่สำคัญสามารถที่จะรองรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้มากขึ้นผ่านทางตลาดทุนการบริการทางตลาดทุนใหม่ๆซึ่งใช้เทคโนโลยีมากขึ้นทุกวัน และสุดท้ายก็คือระบบที่ว่านี้เนี่ยจะส่งเสริมความโปร่งใสนะครับให้เกิดความโปร่งใส ในตลาดทุนเพิ่มประสิทธิภาพอย่างที่ผมเรียน ในการให้บริการในการเข้าถึงด้วยต้นทุนที่ต่ำลงแนวความคิดคล้ายๆกับพร้อมเพย์ระบบพร้อมเพย์ที่กระทรวงการคลังพัฒนามาแล้วแต่อันนี้เป็นเครือข่ายสำหรับตลาดทุนสุดท้ายก็ไปลิงก์กับพร้อมเพย์ได้อันนี้เนี่ยได้ทราบว่าประมาณปลายไตรมาสสามปีนี้ระบบก็จะมีความพร้อมระดับหนึ่งนะครับปลายไตรมาสสามปีนี้ระบบที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีความพร้อมนะครับแล้วก็จะโยงไปถึง นี่แหละครับที่บอกว่าตลาดทุนไทยมีเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงกับตลาดทุนอื่นแล้วทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นตลาดทุนชั้นนำในโลกนี้ในภูมิภาคเลยเพราะฉะนั้นระบบ Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลจำเป็นอย่างมากตลาดสนับสนุนการปฏิรูปปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีให้ไว้แล้ว ท่านอยากให้เห็นเป็นจริงเป็นจังตลาดทุนสามารถทำให้เป็นจริงเป็นจังได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนสำคัญ เพราะเราสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโครงการต่อไป เชื่อมโยงกับเรื่องดิจิทัลนี้นี่เป็นโครงการที่เป็นโครงการนำร่องปัจจุบันนี้กำลังเริ่มแล้วก็คือโครงการนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งบาทใช่ไหมบอนบอนละบาทบอนคือพันธบัตรนะบอนละบาทหมายความว่าสามารถซื้อบอนซื้อพันธบัตรได้ที่ออกใหม่ในหน่วยละบาทเดียวเป็นไปได้อันนี้ทางสบนสำนักบริหารหนี้ของกระทรวงการคลังร่วมกับกลตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลาดหลักทรัพย์ได้เริ่มทำในเรื่องนี้พูดง่ายๆก็คืออำนวยความสะดวกสร้างความนะครับสนับสนุนความการเข้าถึงบริการทางการเงินในวงกว้างให้ประชาชนทั่วไปก่อนจะซื้อพันธบัตรสบนออกเนี่ยต่อหน่วยมันก็มีมูลค่าสูงด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลที่ใช้เนี่ยเขาจะสามารถจริงๆนะโดยในทฤษฎีสามารถที่จะออกพันธบัตรที่มีมูลค่าแค่หนึ่งบาทได้จากที่จะต้องเป็นพันขึ้นไปหลักพันเลยออกหนึ่งบาทได้แต่ในทางปฏิบัติผมถามเขาว่าจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกในทางปฏิบัติเนี่ยก็คงจะออกเช่นร้อยบาทต่อคนธรรมดานะครับไม่ต้องมีเงินออมมากมายลงทุนมากมายก็ซื้อได้ร้อยบาทต่อหน่วยอันนี้เป็นพันๆอันนี้เนี่ยระบบจะเรียบร้อย แล้วก็จะมีการออกบอนด์เช่นนี้เนี่ยในไตรมาสสี่ปีเริ่มเลยไตรมาสสี่สบนเขามี กำหนดเวลาเขาอยู่แล้วนะครับว่าจะออกพันธบัตรเมื่อไหร่นั้นไตรมาสสี่เราจะเริ่มทดลองใช้ระบบนี้ที่ออกหนึ่งบาทบอนด์เนี่ยนะครับหรือร้อยบาทต่อบอนด์เนี่ยนะครับต่อพันธบัตรให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเข้ามาซื้อได้ง่ายขึ้นเรื่องหนึ่งเป็นโครงการที่ได้เริ่มแล้วก็คือจะพัฒนาให้ประเทศไทยตลาดทุนไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการออกหลักทรัพย์ green โดยเฉพาะ green bond สีเขียวหมายถึงว่า หลักทรัพย์เพื่อการระดมทุนโดยองค์กรที่เน้น ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เน้นการขับเคลื่อน ไปสู่ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและสำหรับยุทธศาสตร์ประเทศไทยเราพูดถึงการเข้าสู่การพัฒนา Circular Economy ใช่ไหมครับในประเทศการนำวัตถุดิบที่ใช้แล้วของที่ใช้แล้วมารีไซเคิลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาทำประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มวันนี้เนี่ยได้รับทราบนะครับจากทางตลาดหลักทรัพย์ทางกลต.ว่ามีความต้องการมากในส่วนของนักลงทุนกองทุนระหว่างประเทศที่จะเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ที่เรียกว่าหลักทรัพย์สีเขียวครับ Green ก็คือหลักทรัพย์ซึ่งเกิดขึ้นเพราะต้องการระดมทุนไปลงในโครงการไม่ว่าเป็นพลังงานสะอาดพลังงานทางเลือกต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมีความต้องการมากประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเราเนี่ยนะครับให้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางชั้นนำของการออกพันธบัตรเช่นนี้ก็มีการทำงานนะครับทางลักเซมเบิร์กประเทศลักเซมเบิร์กซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่รู้จักนะครับว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของ Green Bond ที่ว่านี้มีการเชื่อมโยงกันนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะมีความพร้อมในไตรมาสสองของปีนี้ที่จะกลต.ก็จะพัฒนากฎเกณฑ์ออกมาชัดเจนนะครับว่าบริษัทไทยที่ต้องการ ออกหลักทรัพย์เช่นนี้ นะครับหลักทรัพย์สีเขียวเกณฑ์เป็นยังไงจะส่งเสริมกันยังไงเพราะนั้นความต้องการมีเราก็จะตอบโจทย์ตัวนี้แล้วก็เป็นประโยชน์กับตลาดหลักทรัพย์โดยรวมอย่างที่ผมเรียนนี่เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเราตั้งคณะทำงานเป็นด้านๆแทนผู้เกี่ยวข้องมาหมดอย่างที่ผม ได้กล่าวไปในเรื่องของการเข้าถึงโครงการนะครับ financial literacy เสริมทักษะทางด้านการเงินการบริหารการเงินการลงทุนทางคลังเราจะจัดระบบที่เข้าถึงเรียกว่าหมอคลังอาสาเนื้อหาสาระมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ของใครด้านไหนก็เตรียมมาแต่เราประสานกันอย่างเต็มที่ลงปฏิบัติมีคณะทำงานอย่างนั้นคณะทำงานเรื่อง Digital Infrastructure มีแน่นอน นะครับ มีแน่นอนที่จะขับเคลื่อนมีเป้าหมายเวลาอย่างที่ผมเรียนไปแล้วแล้วคณะ พัฒนาตลาดทุนก็จะให้การสนับสนุนโดยตรงในเรื่องของตลาดทรัพย์เอง ก็มีกองทุนเพื่อการพัฒนาตลาดทุนอยู่ นะครับก็ได้มีการหารือ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าทางกองทุนก็จะพิจารณานะครับสนับสนุนทุนให้โครงการดีๆเช่นนี้ ให้ได้เกิดขึ้นและเป็นประโยชน์กับตลาดทุนเป็นประโยชน์กับ คนไทยในวงกว้างอันนี้ก็เป็นในเรื่องของแผนนะหลักๆเดี๋ยวท่านซักถามความรายละเอียดได้ถ้าสนใจกลับมาเรื่องแรกคือวันนี้ วันนี้มีมาตรการอะไรบ้างที่จะดูแลกัน นะครับในภาวะปัจจุบันก็มีหลายเรื่องผมยกตัวอย่างมาทางกลต.เนี่ยวันนี้เนี่ยประกาศนะครับ ให้บริษัทเนี่ยจดทะเบียนนะ สามารถผ่อนผันการส่งงบการเงินได้ในภาวะปัจจุบัน นะครับได้เริ่มไปแล้วด้วยซ้ำไปตั้งแต่เดือนยี่สิบกุมภาพันธ์ให้ ผ่อนผันการส่งงบการเงินได้นะครับทำเรื่องขอได้ กรณีให้สามารถ จัดประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ในภาวะที่มีโควิดเช่นนี้ให้สามารถทำได้ให้สามารถผู้ถือหุ้นสามารถที่จะสนับสนุนการมอบอำนาจให้กรรมการอิสระเนี่ยดำเนินการจัดประชุมได้แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะมา ในตอนนี้อ่ามีอีกอันอันนี้กลต.จัดให้พิเศษนะกลต.ก็กำลังจะเสนอคณะกรรมการกลต.นะพิจารณาลดค่าธรรมเนียมประจำปีพิจารณาลดค่าธรรมเนียมประจำปีให้กับบริษัทที่ส่งงบการเงินและรายงานประจำปีตามกำหนดเวลาเล็กนะครับขนาดเล็กคือทุนส่วนทุนน้อยกว่าห้าร้อยล้านบาทยกเว้นค่าธรรมเนียมทั้งหมดขนาดที่มีส่วนทุนมากกว่าห้าร้อย ลดค่าธรรมเนียมให้ร้อยละสามสิบตราสารหนี้หุ้นกู้ทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นค่าธรรมเนียมทั้งหมดกองทุนอสังหารียกเว้นค่าธรรมเนียมอันนี้ก็เป็นการดูแลกันในปัจจุบันในการยังมีจัดประชุม เอ จี เอ็ม นะครับประชุมใหญ่เนี่ยประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่ประจำปีเนี่ย ทางกลต.ก็จะพิจารณาขยายระยะเวลาการจัด เอ จี เอ็ม ที่ว่านี้ ของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานของรีจากปัจจุบันสี่เดือนให้เป็นหกเดือนก็คือถึงมิยหกสามได้ขยายเวลาที่จะจัดออกไปฮะแล้วก็ผ่อนผันได้อีกนะตามสถานการณ์ถ้าโควิดยังไม่คลี่คลายทางเราก็จะพัฒนาเอ่อจะพิจารณาผ่อนผัน ต่อไปได้อีกในเรื่องของอ่ามีเรื่องของให้บริษัทบลนะสามารถทำงานจากบ้านได้ นะครับในกรณีจำเป็นตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ที่แปดกุมภาพันธ์มาแล้วนะครับปัจจุบันก็ได้รับทราบว่ามีบลห้าแห่งแล้วนะ ให้พนักงานทำงานแยกสถานที่ต่างๆนะครับให้ทำงานจากบ้านได้นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการปรับปรุงเกณฑ์การดำรงเงินกองทุนในการรับจัดจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ หน่วยลงทุนนะครับยังมีอีกหลายอย่างนะทางตลาดทรัพย์ก็มีเช่นเดียวกันที่จะดูแลให้ข้อมูลกับนักลงทุนในระยะนี้ให้มากมีการสื่อสารเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหลายซึ่งความผันผวนมันมันมีแน่นอนในช่วงนี้ก็ต้องมีการสื่อสารแล้วก็ให้ความเข้าใจให้ข้อมูลตรงที่แท้จริงกับผู้ลงทุนอย่าง ต่อเนื่อง และแน่นอนตามที่ครม.มีมติเมื่อวานนะครับเห็นชอบมาตรการสร้างความเชื่อมั่นในส่วนของ เอส เอส เอฟ จะให้หักภาษีได้เพิ่มขึ้นอีก สองแสน บาทนั้นเนี่ยจากการหารือแล้วเนี่ยก็ยืนยันว่ากองทุนนี้เนี่ย จะสามารถยื่นขอจัดตั้งได้แต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปกลต.ตลาดทรัพย์สภาตลาดทุนจะร่วมกันในช่วงนี้สื่อสารสื่อสาร แล้วก็เชื้อเชิญ ให้ผู้สนใจเข้ามาจัดตั้งกองทุนกลต.จะออกระเบียบให้ทันเกณฑ์ให้ทันกระทรวงการคลังสรรพากรจะออกให้ทันนั้นหนึ่งเมษายนเดินแน่นอน ส่วนจะมีเว้นอะไรไหมเพื่อสื่อความเข้าใจเดี๋ยวทางสภาตลาดทุนทางทางท่านเลขากลต.ก็จะได้ชี้แจง ต่อไป นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรากำลังทำวันนี้เพื่อดูแล ผู้ลงทุนเพื่อดูแลผู้ประกอบการที่เข้ามานะครับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วเราก็จะดูติดตามสถานการณ์ทุกวัน อะไรที่เช่นเดียวกับชุดมาตรการเมื่อวานที่ครม.อนุมัติเราเรียกว่าเป็นชุดมาตรการระยะที่หนึ่งก็หมายความว่าสามารถมีระยะที่สองและระยะต่อไปได้ ในรูปแบบที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน ในส่วนของตลาดทุนตลาดทุนเขาก็มีมาตรการในระยะนี้ระยะต่อไปจากการติดตามใกล้ชิดเขาก็สามารถที่จะอื่นออกมาได้อีกโดยการหารือกันหารือกับกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สองเรื่องนะมาตรการเฉพาะหน้าผมเพิ่งเรียนไปกับแผนการขับเคลื่อนตลาดทุนเน้นเข้าถึงตลาดทุนเข้มแข็งแข่งได้เชื่อมโยงทั่วโลกเป็นศูนย์กลางชั้นนำแห่งหนึ่งได้นะครับ
มันนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราให้ข้อมูลที่ทันเวลาที่เหมาะสมที่สามารถเอามาใช้ในการพิจารณาการลงทุน แล้วก็เอามาพิจารณาในเรื่องต่างๆ ได้อย่างทันเวลานะครับ อย่างจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการให้ข้อมูลอยู่โดยตลอดนะครับ ว่าประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างไรผลกระทบเป็นอย่างไรบ้างนะครับอุตสาหกรรมอะไรบ้างถูกกระทบ มีบริษัทจดทะเบียนกระทบอย่างไรนะครับ แล้วก็มีผลในอนาคตต่อเนื่องอย่างไรบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรื่องแรกที่เป็นสำคัญ แล้วก็อยากจะฝากท่านผู้สื่อข่าวเนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับคือตรงที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างนักลงทุน ระหว่างบริษัทจดทะเบียนนะครับ กับทุกคนที่เกี่ยวข้องที่จะได้ช่วยกันตัดสินใจให้โดยใช้ข้อมูลที่ดีขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับ
ในส่วนของสภาตลาดทุนนะฮะเมื่อวานนี้ที่ครม.มีการผ่านมติในตัวมาตรการต่างๆออกมาที่จะมาช่วยสร้างความมั่นใจมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยเรามองเป็นมาตรการที่ดีนะครับแล้วก็ในแง่ของเม็ดเงินที่จะใช้เนี่ยก็ใหญ่พอสมควรเลยแล้วผมเชื่อว่าจะมี impact แต่วันนี้เนี่ยเรื่องการสื่อสารก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ได้เสนอท่านรัฐมนตรีไปนะครับว่าอยากให้อาจจะมีการน่าจะมีการจัดทำเว็บไซต์อะไรขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถที่จะติดตาม การใช้มาตรการนี้นะครับในแง่ของรายละเอียดต่างๆแล้วในแง่ของผลที่ที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าตรงนี้จะสามารถสื่อสารเข้าไปในตลาดทุนแล้วก็สภาตลาดทุนเองก็ยินดีที่จะเป็นตัวเชื่อมนะครับในการที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยได้เห็นภาพได้เห็นความตั้งใจของรัฐบาลในการที่จะช่วยดูแลเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับ
ในส่วนของเรื่องมติครม.เมื่อวานที่ท่านรัฐมนตรีกรุณานะคะทางกลต.เราก็พร้อมนะคะอย่างที่ออกข่าวไปเมื่อคืนแต่อยากจะขออนุญาตแถลงด้วยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของ เอส เอส เอฟ ที่ลงทุนในหลักทรัพย์จดทะเบียนนะคะในส่วนนี้ เราพร้อมนะคะในการออกเกณฑ์นะคะจริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ ซับซ้อนยุ่งยากค่ะ เดี๋ยววันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ เราก็พร้อมในหลักเกณฑ์นี้แล้วนะคะ เราก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าชุดที่สองคือเราจะไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บค่าขึ้นทะเบียนหรือค่าจดทะเบียนกองทุนส่วนนี้เลย เราขอเชิญชวนนะคะ ซึ่งประสานกับท่านนายกสมาคม เอ เอ็ม ซี คุณวศินทร์แล้วก็เรียนผ่านท่านไพบูลย์ไปเรียบร้อยนะคะ ว่าเมื่อเกณฑ์เราเสร็จแล้วเนี่ยทางบลจ.เองนะคะ พร้อมที่จะมายื่นได้ทันที และอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกรุณาพูด หนึ่ง เมษายน เราก็เข้าใจว่ามีการตั้งกองพร้อมทั้งเสนอขายนะคะ ในส่วนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยทางสำนักงานกลต.เองเราทำงานควบคู่คู่ขนานกับ เอ เอ็ม ซี ในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องนี้ก็อยากจะขอให้ท่านผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าประชาชนคงสนใจจะถามแล้ววันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยพร้อมซื้อได้จริงไหมนะคะ ก็เรียนยืนยันในส่วนนี้นะคะ แล้วก็เกณฑ์กติกาเรื่องการอนุญาตอนุมัติต่างๆเนี่ยต้องเรียนว่าเราใช้ระบบที่เป็นเรียกว่าอนุญาตเป็นการทั่วไปสำหรับกองที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วสำหรับที่มาตรการที่ท่านรัฐมนตรีกรุณาพูดถึงนะคะ จริงๆแล้วขออนุญาตว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยดิฉันเองทำ conference call นะคะกับกลต.ในอาเซียน ในมาตรการที่เขามีนะคะกับที่ทางกลต.ที่ท่านรัฐมนตรีกรุณาที่ชี้แจงเนี่ยเรามีกันมีอะไรที่สอดคล้องกันนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเราก็ต้องมองผู้ที่มีส่วนได้เสียในตลาดทุนนะคะว่าครอบคลุมจุดไหนบ้างนะคะ ในส่วนนี้เองก็ครอบคลุมบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็กองทุนรวมด้วยนะคะ สิ่งที่สิงคโปร์เองนะคะ กลต.สิงคโปร์นะคะ มาเลเซียที่เป็นกลต.มาเลเซีย กลต.เวียดนาม และกลต.ฟิลิปปินส์นะคะ ที่เขาออกมาตรการมาในช่วงชุดระยะแรกๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่สอดรับเรากับที่เราทำออกไปแล้วนะคะ ก็สิ่งนี้ก็คงจะเป็นการที่จะเรียกความเชื่อมั่นนะคะ เพราะว่ามาตรการที่ทางเราออกไปเนี่ยก็ต้องหนึ่งทำให้เกิดความคล่องตัว สองนะคะ มีความยืดหยุ่น และสามมีความเชื่อมั่นค่ะ
ก็อยากให้มั่นใจในส่วนของ ห้า ด้านด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของความพร้อมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่รองรับนะครับในกรณีโรคที่เกิดจากไวรัสโคโรนานะครับซึ่งมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ที่ในส่วนที่ทางภาคธุรกิจประกันภัยเนี่ยได้ออกแบบมาคุ้มครองโดยเฉพาะ ซึ่งขณะนี้มี สิบสี่ บริษัท ประการที่สองก็คืออยากให้มั่นใจในส่วนของความมั่นคงของภาคธุรกิจประกันภัย เพราะว่าเราทำ stress test แล้ว ในเรื่องของการทดสอบหากสถานการณ์เกิดขึ้นรุนแรง ภาคธุรกิจประกันภัยก็ยังมีความมั่นคงที่จะรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประการที่สามคือระบบการกำกับดูแลนะครับที่เราได้มีการปรับเรื่องของการกฎกติกาต่างๆ ให้มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ มีการทบทวนและก็ปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ประการที่สี่ระบบการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนที่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์มีการเคลมประกันต่างๆนะครับ ประชาชนก็จะ มีการคุ้มครองสิทธิประโยชน์อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ประการที่ห้าก็คือระบบการดูแลภาคธุรกิจประกันภัยและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็มีการออกมาตรการต่างๆมา ในช่วงแรกก็มีออกมาสี่มาตรการนะครับช่วงที่สองออกมาสิบห้ามาตรการซึ่งคลุมทั้งเรื่องของภาคในส่วนของประกันชีวิตประกันวินาศภัยแล้วก็ในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกับภาคธุรกิจประกันภัยเพื่อที่จะทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมมาตรการซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเติมมาตรการไปในส่วนของการ เยียวยาในส่วนของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องของไวรัสโคโรนาเช่นภาคธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับพรุ่งนี้จะมีหลายมาตรการที่ออกไปมาตรการต่างๆจะเป็นมาตรการระยะสั้นแต่พร้อมที่จะ ในการที่จะปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเราก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังด้วยครับ
สบนก็เตรียมแผนงานไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ การนำเอา ดิจิทัลมาใช้นะครับที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการขายพันธบัตรของเรานะฮะซึ่งเดิมเราก็ขายพันธบัตรออมทรัพย์ให้กับ ผู้ออมรายย่อยอยู่แล้วนะครับผ่านสถาบันการเงินแล้วก็ตัวแทนนะฮะแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เพื่อที่จะให้มันมีการเข้าถึงประชาชนรายย่อยเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้ได้เรียนไปว่า ตัว วงเงินขั้นต่ำเนี่ยเดิมเราขายอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งนะครับรอบนี้ด้วย เทคโนโลยีที่เอามาใช้เนี่ยเราสามารถโดยทฤษฎีเนี่ยสามารถที่จะขายได้ ถึงขั้นต่ำเนี่ยก็คือหน่วยละบาทนะฮะแต่ว่าเราดูความต้องการของดีมานด์แล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบบาทถึงร้อยบาทนะฮะที่เป็นหน่วยขั้นต่ำนะฮะ สำหรับแผนงานเนี่ยเราก็ได้เตรียมในเรื่องของ process ในเรื่องของ การพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะใช้ในเรื่องของการซื้อขายนะฮะซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยก็น่าจะ สามารถขายได้ประมาณไตรมาสที่สามถึงไตรมาสที่สี่ของปี ปฏิทิน นี้นะครับก็ก็นี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับโครงการนี้ครับวงเงินของ ทั้งหมดใช่ไหมฮะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับเบื้องต้นประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับก็ไซส์ก็จะใกล้เคียงกับที่เราออกวงเงินพันธบัตรออมทรัพย์ที่ปกติสบนก็ออกปีละสองครั้งนะฮะที่เป็นตัว regular นะฮะก็ประมาณปีละสองครั้งรอบ รอบละประมาณ ห้าพัน
มาตรการต่างๆที่รัฐบาล นะครับได้ออกไปแล้วก็จัดเป็นคล้ายๆถามตอบนะ ถามตอบข้อเท็จจริง ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ บรรจุในเว็บไซต์นี้ด้วย และสามก็คือจะอัปเดตความคืบหน้า นะครับเช่น เอส เอส เอฟ มีการ ขอจัดตั้งแล้วกี่กองทุนเป็นอย่างไรบ้างนะครับสินเชื่อ Soft Loan เป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะเร่งสสคจะเร่งจัดทำกับผู้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะอัปเดตเพราะนั้นก็ขอให้ทางทาง ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในส่วนนี้ได้ขอเป็นนะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเริ่มทำนะครับจะเริ่มชื่อยังไม่ได้ ตั้งนะว่าจะชื่ออะไรแต่ว่าเนี่ยจะทำในตัวนี้แล้วก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสื่อสารตลอดเวลานะครับเพราะเราออกมามาตรการเนี่ยก็หลายมาตรการอยู่ นะครับระยะที่หนึ่งถ้าหากระยะที่สองอีกเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มจำนวน คิดว่าการสื่อสารในช่วงนี้ก็ต้องขอนั่นด้วยนะครับทุกท่านช่วยกันสื่อสารในเรื่องเหล่านี้
ถามเรื่อง Circuit Breaker เนี่ยปัจจุบันเรามีมาตรการเรื่อง Circuit Breaker อยู่นะครับแล้วก็เราใช้เป็นตัวมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวนะครับและยิ่งไปกว่านั้น transaction ที่เกิดขึ้นทั้งวันเนี่ยทุก transaction เรามีการตรวจสอบอยู่โดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ block trade การทำ short sell การทำเกี่ยวกับ program trading เพราะฉะนั้นอยากจะให้มั่นใจได้ว่าสภาวะตลาดเนี่ยได้รับการมอนิเตอร์แล้วก็ดูแลอย่างเหมาะสมครับ
อย่างที่ผู้จัดการตลาดได้พูดไปนะครับมาตรการเนี่ยอยู่แล้วเราก็ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเราก็ใช้มาตรการที่เรามีอยู่ในปัจจุบันก่อนส่วนในอนาคต จะเป็นยังไงเราต้องติดตามดูสถานการณ์นะครับ